นั่นแกกำลังกลัวอยู่ใช่ไหมจอร์จ
ฉันสบายดีนะ
แกมันป๊อต แกว่าอะไรนะ ฉันทำเป็นไม่ได้ยินแกก็ได้นะเว้ย
จอร์จ
กูจะขำ
มึงก็ขำเป็นคนเดียวดิ
มึงมันตุ๊ด
น้อย มึงว่ากูตุ๊ดเหรอ
แล้วมันจริงหรือเปล่า
จอร์จ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย ผมขอไปขี้ก่อนได้ไหมครับ ไอ้ชิบหายแล้วจอร์จ ขี้ จอร์จ ขี้ ขี้กำลังไปหานายจอร์จ โอ้ จอร์จ
โห มันมาได้ไงเนี่ย ขี้ โอ้ ไม่ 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 แย่แล้วกู เอ้ย ใครปล่อยมันมาเนี่ย เคพี เอ้ย แย่แล้วเอ้ย ไอ้ เร็ว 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 โอ้ โอ้ เร็ว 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 เอ้ย หนีไป หนีไป เอ้ย โอ้
เย้ จอร์จ เธอทำได้ เจ๋งไปเลย
หนีไป
โอ้ พระเจ้า
ช่วยฉันด้วย